สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทินกฤต ทินกร ณ อยุธยา อยู่ชั้น ป.2/1 เลขที่ 15 วันนี้ผมจะมาทำรายงานวิทยาศาสตร์เรื่องไขปริศนาจมหรือลอย วันนี้ผมได้อุปกรณ์มา 6 อย่างมา เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ อย่างอันแรก ลูกปิงปอง ลอยนะครับ อย่างที่สองหินนะครับ จมนะครับ อย่างที่สามขวดฝาพลาสติกนะครับ ลอยนะครับ อย่างที่สี่เหรียญนะครับ จมนะครับ อย่างที่ห้าใบไม้นะครับ ลอยนะครับ อย่างที่หกปีกกระดาษครับ จมนะครับ สรุปว่า อันไหนที่หนักกว่าน้ำจะจมนะครับ อันไหนที่เบากว่าน้ำจะลอยนะครับ วันนี้ขอจบการทดลองก่อนนะครับ ขอบคุณครับ